สิ่งที่หนูได้ทำวันนี้ก็คือได้ ทำความดีเพื่อชุมชนเพื่อวัดเพื่อโรงเรียนเพื่อสังคมค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ มาเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาเยี่ยมคุณยาย
ได้มาบริจาคสิ่งของให้กับผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาไม่มีลูกหลานแบบมาคอยดูแลค่ะ
หากเด็กในวันนี้เปี่ยมด้วยคุณธรรมและจริยธรรม สังคมก็จะเปี่ยมด้วยความสงบสุขเช่นกัน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนจังหวัดสระแก้ว จึงถือเป็นหนึ่งโครงการที่จะพัฒนาเยาวชนด้วยหลักธรรมของพระพุทธองค์ ภายใต้การสนับสนุนจากกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ศูนย์ส่งเสริมการศึกษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาวัดสังฆราจายวรวิหาร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อการพัฒนาอย่างเกิดผลและคงทนต่อพฤติกรรม โครงการนี้จึงได้แบ่งกิจกรรมออกเป็นสองกิจกรรม กิจกรรมธรรมะสัญจรรักวัยใสหัวใจซุกซน เป็นกิจกรรมที่ให้ความรู้และทำความเข้าใจในเรื่องการใช้ชีวิตความรักของวัยรุ่นที่ถูกต้องเหมาะสม ในหลักที่เรียกว่าจุดไฟ คือการจุดไฟให้เด็กเยาวชนได้ตระหนักและรู้ถึงปัญหารักในวัยเรียน
จุดไฟก็คือจุดให้เขาเห็นปัญหาว่า ทุกวันนี้เด็กวัยรุ่นเขาใช้ชีวิต ในการมีความรักในการใช้เทคโนโลยีเป็นอย่างไรก็จะจุดไฟให้เขาเห็นปัญหาจุดประเด็นขึ้นมาในความคิดของเขาว่าตอนนี้เขาใช้ชีวิตถูกหรือผิดยังไงนะพร้อมกับมีกิจกรรมเล็กๆน่าประทับใจก็คือกิจกรรมเก็บรายละเอียดของชีวิตให้เขาได้ทบทวนเปรียบชีวิตเหมือนกับเรือว่าวันนี้เรือเขารั่วเหมือนกับชีวิตเนี่ยที่มันบกพร่องผิดพลาดและเขาจะซ่อมเรือลำนี้ยังไง
กิจกรรมค่ายต้นกล้าพุทธอาสาหัวใจรักดี เป็นการจัดกิจกรรมที่เรียกว่าใส่เชื้อและเกื้อกูล นั่นคือการใส่เชื้อความดีให้กับเยาวชน และให้รู้จักการได้เกื้อกูลต่อสังคมที่อยู่ใกล้ตัว
กิจกรรมที่สำคัญและก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กได้มากก็คือการออกจิตอาสาชุมชน เราจะให้เด็กระดมความคิดกันว่าเขาจะไปทำอะไรบ้างในชุมชน วัดโรงเรียน บ้านคนแก่ที่ไม่มีลูกหลาน
หลากหลายกิจกรรมที่จัดขึ้น สิ่งสำคัญยิ่งก็คือเยาวชน ไม่มีสิ่งใดจะวัดผลและประเมินคุณค่าได้ดีเท่ากับตัวเยาวชน ได้ซึมซับและน้อมรับเอาหลักธรรมมาใช้ในชีวิตทั้งต่อตัวเองและผู้อื่นในสังคม
มุมมองของหนูก็คือว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นสิ่งที่ดีที่เยาวชนทุกคนควรจะปฏิบัติควรจะกระทำค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้เขาเจอสิ่งดี ๆ ค่ะ ให้เขามีความสุขเหมือนเราค่ะ
ก็ รู้สึกดีใจ รู้สึกดีอะค่ะที่ได้มอบสิ่ง สิ่งที่ดี ๆ ให้กับพวกเขาน่ะ ห คอยดูแลเขา อะไรอย่างงี้
เมื่อก่อนคิดว่า ธรรมะ ไม่มีประโยชน์ครับ เดี๋ยวนี้รู้ว่าธรรมะเป็นสิ่งที่ดี และให้ความรู้และให้สติ